สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่วิจะพามาเอาต้นวาสนาไปขยายพันธุ์กันนะคะ ค่ะ ค่ะ ต้นวาสนามีอีกชื่อหนึ่งนะคะ มีชื่อว่าต้นประเดหวี เขาเป็นไม้ต่างถิ่นนะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเอธิโอเปีย ไนจีเรียค่ะ เอ่อ ต้นวาสนานะคะ เป็นไม้มงคล คนไทยเชื่อ คนไทยโบราณนะคะ เชื่อว่าถ้าเราปลูกต้นวาสนาไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็ดูแลจนเขาออกดอกสวยงามนะคะ ก็จะช่วยให้คนในครอบครัวได้รับโชคลาภ แล้วก็ ครอบครัวมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นมงคลกับครอบครัวของเรานะคะ
ได้แล้วค่ะสวยมากเลยค่ะ ก็มีด่างของเขาอยู่นะคะ เห็นไหมคะ
ค่ะ ก็พี่วิก็กะเอานะคะ ตัดเอาที่เราสั้นยาวไม่มีกฎตายตัวนะคะ ก็กะกะเอา หรือเราจะเอาเป็นแบบมาตรฐานเลยก็ตัดอยู่เป็นท่อนๆก็ยาวประมาณ หกถึงแปด นิ้วนะคะ ก็ให้ลดหลั่นกันไว้เพื่อความสวยงามนะคะ ไม้มงคลนะคะที่ให้ประโยชน์ทางใบเนี่ยให้ปลูกเลยค่ะในวันอังคารนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกระถางก็ให้วางหรือปลูกลงดินในทิศทางตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านของเรานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงปลูกได้ยิ่งดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเชื่อกันว่าวาสนาจะได้รุ่งเรือง เอ่อ เหมือนชื่อวาสนาค่ะ ต้นวาสนาก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายมาก เหมาะกับทุกสภาพดิน แล้วก็มีความทนทานอีกด้วย ใบก็ร่วงยากดูแลง่ายค่ะ วาสนาก็มีห้าสายพันธุ์ใหญ่ๆนะคะ ก็จะเป็นมี ก็จะมีวาสนามังกรหยก เอ่อ วาสนาด่าง วาสนาประกายเงินประกายทอง แล้วก็วาสนาราชินีค่ะ ต้นวาสนาก็จัดเป็นไม้พุ่มขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ ลำต้นก็จะมีสีน้ำตาลอมเทา สูงก็ประมาณอยู่ที่ ห้าถึงสิบ เมตรนะคะ แต่กิ่งแขนงเป็นไม้ใบเดี่ยวเรียงเวียนนะคะ สลับที่ปลายยอดอะค่ะ ปลายใบมีลักษณะแหลม ปลายใบของเขาจะมีลักษณะแหลมนะคะ โคนใบก็จะสอบเรียว ขอบใบเรียบนะคะ สีเขียวเข้ม ก้านใบก็จะเป็นกาบหุ้มลำต้นค่ะ ดอกจะมีสีขาวนะคะ ดอกลักษณะดอกของเขาก็จะมีสีขาว เอ่อ ถึงอมม่วงนะคะ มีกลิ่นหอมอ่อนๆในช่วงตอนเย็นค่ะ ช่อดอกยาวประมาณอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เซนติเมตร เขาก็จะออกดอกในช่วงฤดูฝนนะคะ ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกราคมของทุกๆปีนะคะ เป็นไม้ที่ชอบอากาศหนาวนะคะ อยู่ เอ่อ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบถึง เอ่อ สิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ เอ่อ เขาก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะคะว่าปีไหน เอ่อ สภาพอากาศจะมีแปรปรวนหรือเปล่า ก็ส่งผลทำให้การออกดอกของเขาด้วยนะคะ ก็จะออกดอกล่า ล่า ล่าช้าเข้าไปอีกนะคะ ก็อย่างเช่นปี หกสี่ เนี่ยค่ะ อย่างของพี่วิอะค่ะ จะรู้เลยว่าหนาวมาช้าใช่ไหมคะ ก็เขาก็จะออกดอกอยู่ที่เดือนกุมภาเป็นช่วง เอ่อ เดือน เป็นช่วงวันวาเลนไทน์พอดีเลยค่ะ ค่ะ แล้วปี หกห้า นี่นะคะ สภาพอากาศก็ไม่ได้แปรปรวนปกติค่ะ เขาก็ออกใน เอ่อ ถูกต้องตามฤดูกาลของเขาก็จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาถึงมกราของเขานะคะ อันนี้อยู่ปกติเลยปีนี้ค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเอาปูนแดงทาเพื่อกันเชื้อราให้หน่อยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาที ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ลำต้นของต้นวาสนานะคะ ว่าใหญ่หรือเล็ก เพราะเขาจะมีความชื้นอยู่ ก็ดูเป็นว่าสังเกตดูเป็นว่าถ้าแห้งก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เอ่อ ลำต้นที่พี่วีได้มาเนี่ยค่ะ เขาก็ต้นหนึ่งเขาจะมีสองยอดนะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่าลำต้นต้นเล็กหัวโตไปเลย เพราะว่ามีสองยอดอยู่ในต้นเดียวกันนะคะ แล้วเขาก็ออกดอกให้พี่วิสองปีซ้อนแล้วนะคะเนี่ย เอ่อ ผลของเขานะคะ ก็จะผลของเขาจะเป็นผลกลมสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงเมื่อผลของเขาแก่จัดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปป้ายเสร็จแล้วนะคะ ป้าย เอ่อ ปูน เมื่อรอให้เขาแห้งเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากกันนิดนึงนะคะ
อ่ะประมาณนี้นะคะ เออกะเอากะเอา แล้วเราก็คน อ่ะนี่แหละคน ค่ะเราก็จะแช่เร่งรากให้เขานะคะ ประมาณ ห้านาที สิบนาทีก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ก็แช่ไป
ค่ะ ต้นวาสนาที่พี่วิตัดได้ก็ตัดเป็นท่อนๆก็ได้มาทั้งหมด หกท่อนนะคะ ก็เราก็นำมาแช่น้ำยาเร่งรากนะคะ สูตรน้ำยาเร่งรากก็มีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ผสมกับน้ำคนให้เข้ากัน แล้วก็นำวาสนาลงมาแช่ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะ พอ อ่า เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการขยายพันธุ์ ด้วยวิธีการปักชำน้ำค่ะ พี่วิเลือกวิธีการปักชำน้ำนะคะ ง่ายและก็สะดวกด้วยเห็นไหม ง่ายแสนง่าย เพียงแค่เราเทน้ำยาเร่งรากทิ้ง แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไป ไม่ต้องเติมเยอะนะคะ เอานิดนึง แค่ให้แค่เอาไว้ล่อรากเขาให้เขาแตกหน่อออกมา แตกรากออกมาเท่านั้นเองนะคะ ที่สำคัญคือทุกๆสามวันนะคะ เราต้องเปลี่ยนน้ำให้เขานะคะ เอ่อ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเน่าเสีย และก็ป้องกันไม่ให้ยุงลายมาไข่ทิ้งไว้ แต่ถ้าบางทีเราก็คอยดูนะคะ บางทีอาจจะน้ำอาจจะแห้งนะคะ อ่า ก็ต้องคอยดูตรงนี้ด้วย เห็นไหมคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องเอาใจ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ต้องเอาใจมาก อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่วิก็จะเอาไปเก็บไว้ที่ เอ่อ รำไรนะคะ ร่มรำไร แล้วก็หรือจะไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่มีแสงแดดส่องถึงน้อยนะคะ ที่ระหว่างนี้เราจะรอรากเขานะคะ รอรากเขาเพื่อที่จะเอาไปปลูกลงดินอีกรอบหนึ่งนะคะ แค่นี้ง่ายแสนง่ายค่ะทุกคน แนะนำเลยนะคะว่า เป็นต้นไม้มงคล ชื่อก็ดีนะคะ เอ่อ ทนทาน ไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมาย แล้วก็แถมยังมีกลิ่นหอมตอนเย็นอ่อนๆด้วย ถ้าคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาค่ะ แนะนำเลยค่ะ ดีมากๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ